นี่เป็นบอนไทยด่างไฮบริดเพชรสามยอดนะครับ เป็นต้นลูกที่พี่คิวแยกมาแล้วก็ตั้งแม่ใหม่ นะครับ ตั้งแม่ใหม่ขึ้นมาอีกแม่หนึ่ง นะครับต้นนี้เป็นต้นลูก นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับเป็นบอนไทยด่างไฮบริดเพชรสามยอดนะครับ ถือว่าเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะด่างแบบจัดจ้านมาก นะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูนะ ดูความด่างของเขานะครับ เขาจะกัดสีแบบค่อนข้างจะดุดันแล้วก็มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ นะครับตอนแรกๆก็จะออกเป็น สีแบบ ต้นนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับ นี่ครับกัดสีเห็นไหมครับน้องๆเห็นไหมสีอาจจะ drop ไปนิดนึงนะครับกล้องไม่ค่อยชัด นี่ครับก็กัดสีออกมาเป็นสีแบบม่วงแบบนี้ นะครับ นี่คือตอนแรกก็ไม่ได้ออกแบบสีนี้นะครับ สีก็จะเป็น แรกๆก็จะเป็นแบบนี้ก่อน นะครับน้องๆให้ดูนะครับ นี่ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่เป็นสเตียใบนี้สวยมากนะ ใบนี้สวยมากๆเลยนะครับ สวยมากนี่คือตอนแรกเขาจะออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับ พอเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งเขาจะค่อยๆกลัดนะครับ กลัดออกมา เป็นสีแบบนี้นะครับเป็นสีแบบนี้ เป็นสีม่วงแต่นี้ออกค่อนข้างจะแดงเลือดนกเลยนะครับ จะคล้ายแดงเลือดนกแต่ก็มีความสวยงามโดดเด่นนะครับ ต้นนี้มีดีนะครับที่ตั้งแม่เอาไว้เนี่ยนะครับ คือเขามีต้นลูกแล้วก็คือต้นนี้เลย นี่ต้นลูก นะครับ ต้นลูกต้นนี้ถือว่าสวยสวยอีกต้นหนึ่งเลยนะครับ คือน้อยต้นมากที่จะกลัดสีมาตั้งแต่แรกๆเล็กๆอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือกลัดสีออกมาแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับมองเห็นสีชัดไหมครับ นี่ครับ เนี่ย คือเขามีเสน่ห์ในตัวสูงนะครับ ไม้อย่าง บอนต้นนี้นะครับ อันนี้โดนหนอนกินนะครับด่าง นี่โดนหนอนกินวิ่นขาดวิ่นไปเลยนะครับเผลอไม่ได้นะครับหนอนชอบกัด แทะใบบอน นะครับ เนี่ยครับสวยสวยงาม มีเสน่ห์ในตัวสูง นี่สูงประมาณ70 เซนได้นะครับก็ถือยัง กำลังโตกำลังพุ่งนะครับ เจ้าสำหรับ เจ้าบอนต้นนี้เพชรสามยอดที่ตั้งแม่ใหม่ ขยับขยายไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบางทีเราก็ต้อง ถ้าชอบแล้วก็ทำไปเรื่อยๆรักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่ชอบนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามกดไลค์ กดคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าน้องๆชอบใจก็ สามารถทักเข้ามาพูดคุยได้นะครับ สวัสดีมีความสุขครับบอนไทยด่างไฮบริดเพชรสามยอดครับ